ก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกๆคนเลย วันนี้กลับมาพบกับรายการดีๆ กับ Learn English with Kru P'Jin Channel อีกตามเหมือนอีกเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับวันนี้คุณครูจะมีเนื้อหาดีๆอะไรมานำเสนอให้กับพวกเรานั้นก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ มีความต่อเนื่องนะคะจากคราวที่แล้วเนาะจากคาบเรียนที่แล้วเลย ซึ่งในหนังสือของพวกเราจะอยู่ที่หน้าแรกนะคะ เหมือนเดิมหน้าแรกของบทที่2ก็คือหน้าที่9เนาะจะเป็นข้อ2ที่จะมีเป็นบทสนทนานะคะ ระหว่างเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย ซึ่งพวกเขากำลังคุยกันอยู่ในห้องสมุดเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเนื้อหาในบทสนทนาเนี่ยเขามีใจความว่ายังไงกันบ้าง โอเค ถ้ารูปภาพในจอไม่ชัด พวกเราสามารถเปิดหนังสือหน้าที่ 9 นะคะ ประกอบดูประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าเวลาที่คุณครูแปลหรืออ่านให้พวกเราเนี่ย พวกเราสามารถใช้ดินสอนะคะ เขียนคำอ่านแล้วก็คำแปลของข้อความที่คุณครูอ่านให้ฟัง เพื่อที่เราจะสามารถนำไปทบทวนได้เองนะคะ ด้วยตัวเองได้เนาะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวคุณครูจะพาพวกเราศึกษาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 2. Look, listen, and repeat the sentences. Look, listen, and repeat the sentences. จากประโยคที่เป็นคำชี้แจงหรือ direction ของเขานะคะ เขาบอกว่าให้เรา look ก็คือดูนะคะ listen ก็คือฟัง ฟังที่คุณครูกำลังพูดนี่แหละ and repeat the sentences และออกเสียงประโยคทุกประโยคตามคุณครู เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพแรกนะคะ จะเห็นว่าข้างล่างนี้นะคะ จะมี3ภาพเล็กๆอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกที่คุณครูขยายมา เด็กผู้ชายนะคะ จะถามเด็กผู้หญิงก่อนนะคะว่า Do you like English? Do you like English? Everybody repeat after me นะคะ พูดตามคุณครูนะคะ Do you like English?
Do you like English? Do you like English นะคะ แปลว่า คุณชอบภาษาอังกฤษไหม Do you like English แปลว่าคุณชอบภาษาอังกฤษไหม Like แปลว่าชอบเนาะ แล้วก็ English แปลว่าภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นคำศัพท์ ที่เราได้เรียนแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ทีนี้เด็กผู้หญิงตอบว่ายังไงเรามาดูกัน Yes, I do. ทุกคนออกเสียงตามครูนะคะ Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do นะคะ แปลว่าใช่จ้ะ ฉันชอบ ทีนี้ภาพต่อมา เด็กผู้หญิงก็เลยถามเด็กผู้ชายกลับบ้างทีนี้ How about you? How about you? How about you นะคะ แปลว่าแล้วเธอล่ะ เด็กผู้ชายดูเด็กผู้ชายนะคะ ทำหน้าเหมือนผะอืดผะอม แล้วก็โบกมือหย่อยๆบอกว่า เป็นเชิงปฏิเสธเนาะ เขาก็บอกว่า No, I don't. No, I don't. ไม่ ฉันไม่ชอบเลย เขาบอกว่าเขาไม่ชอบภาษาอังกฤษเลย เด็กผู้ชาย ทีนี้ เด็กผู้หญิงก็เลยถามต่อ What subject do you like? What subject do you like? เด็กผู้หญิงก็เลยถามต่อว่า แล้ววิชาที่คุณชอบคืออะไรล่ะ What subject subject ก็คือ subject แปลว่าวิชาเนาะ What ก็คืออะไร Do you like ก็คือที่คุณชอบนะ What subject do you like? แล้ววิชาที่คุณชอบคือวิชาอะไรล่ะ เขาก็เลยชูหนังสือขึ้นมา แล้วเขาก็เลยบอกว่า I like Thai แล้วก็ยิ้มด้วย I like Thai ก็คือฉันชอบภาษาไทย แล้วก็ยิ้มแย้มกัน จากเหตุการณ์เมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ คุณครูก็ได้ถอดออกมาเนี่ยเป็นประโยคคำถาม แล้วก็เป็นประโยคคำตอบ มีคำอ่านให้ด้วย แล้วก็มีความหมายให้นะคะ มาดูกันที่ประโยคนี่เลยนะคะ Do you like English เนี่ย Do you like English? Do you like English? แล้วก็คุณชอบ ขออภัยค่ะ คุณชอบวิชาภาษาอังกฤษไหม เด็กผู้หญิงก็เลยตอบ Yes, I do. นี่เป็นคำอ่านนะคะ ช่องกลางเนี่ยเป็นคำอ่าน ก็เลยบอกว่า Yes, I do. ใช่ ฉันชอบ ประโยคต่อมาผู้หญิงก็เลยถามกลับ How about you? How about you? How about you? แล้วคุณล่ะ เด็กผู้ชายทำหน้าบูดบอก No, I don't. No, I don't. ไม่ ฉันไม่ชอบ เขาก็เลยถามกลับไปว่า What subject do you like? What subject do you like? คุณชอบวิชาอะไรล่ะ I like Thai. I like Thai. ฉันชอบวิชาภาษาไทย หลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนาะ คุณครูก็จะมี vocabulary ก็คือคำศัพท์ต่างๆนะคะ ที่เราเรียนในบทในหน้านี้นะคะ ในหน้า at school หน้าแรกนี้นะคะ ให้พวกเราก็จะเป็นคำว่า math วิชาคณิตศาสตร์ art วิชาศิลปะ music วิชาดนตรี English วิชาภาษาอังกฤษ Thai วิชาภาษาไทย physical education วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา science วิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็น sentences ก็คือเป็นประโยคนะคะ ช่องสีฟ้านะคะ 2 ช่องจะเป็นประโยคคำถาม แล้วก็มีทั้งประโยคแล้วก็ความหมายให้นะคะ แล้วก็ answer ส่วนสีชมพูนะคะ 2 ช่อง ก็จะเป็นประโยคคำตอบ ซึ่งมีทั้งรูปประโยคแล้วก็ความหมายให้พวกเราไปศึกษาในเวลาที่พวกเราทำแบบฝึกหัดค่ะ โอเคเนาะ โอเคเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวพวกเราไปดูในส่วนของการทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ พี่ป.3 หลังจากที่เราได้ศึกษาเนื้อหาจากนะคะในหนังสือเกี่ยวกับคำศัพท์ประโยคนะคะที่อยู่ในบทเรียนของเราเนาะ คุณครูก็อยากจะชวนพวกเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ก็แบบฝึกหัดนะคะจะมีเนื้อหาน่าสนใจหรือว่ามีความยากความง่ายอย่างไรนั้น เราก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณครูขอชวนพวกเรานะคะ หยิบหนังสือ Workbook นะคะขึ้นมานะคะ Workbook ก็จะเป็นเล่มเล็กนะคะ เล่มสีชมพู ข้างในก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะ เราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะชวนพวกเราเปิดมาที่หน้า 13 นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วเนาะ เราก็จะเห็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายหลายคนนะคะ กำลัง กำลัง บางคนก็หน้าไม่ยิ้มนะคะ หน้าไม่ยิ้ม บางคนก็หน้ายิ้มเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอการสอนไป เราก็พอจะเดาได้คร่าวๆเนาะว่าหน้ายิ้มเนี่ยก็คือไม่ค่อยจะชอบใจอยู่แล้วแหละเนาะ ก็อาจจะไม่ชอบเนาะ แล้วก็หน้ายิ้มก็ต้องชอบแน่ๆ ต้องดีใจเนาะ เราถึงจะยิ้ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะ เขามีคำชี้แจงและวิธีทำอย่างไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ direction ของเขานะคะ เรามาดูกันที่คำชี้แจงเนาะว่า เขาให้เราทำอะไรยังไงบ้าง เขาบอกว่า fill in the blanks fill in the blanks ก็คือเติมคำลงในช่องว่างนั่นเอง Blanks ก็คือช่องว่างเนาะ เติมคำลงในช่องว่างอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ประโยคก่อนนะคะ ประโยคจากคุณโลมาฟลิปเปอร์นะ เขาถามว่า Do you like English? Do you like English? คุณชอบภาษาอังกฤษไหม เด็กคนนี้หน้าตาไม่ยิ้มแย้มเลยหน้าบูด หน้าบูด หน้าบูดเขาก็บอก No I don't ไม่ ฉันไม่ชอบ แต่เด็กผู้หญิงค่ะ ยิ้มแย้ม เขาบอก Yes I do ก็คือใช่ ฉันชอบทีนี้เราก็พอจะรู้keyword แล้วว่า Do you like นะคะ เป็นประโยคคำถามเนาะ เหมือนอย่างที่คุณครูนำเสนอไว้เบื้องต้นเลย Do you like ก็คือdo you like จุดจุดจุดก็คือคุณชอบ คุณชอบ จุดจุดจุดไหม ตรงที่เป็นจุดจุดจุดนี้นะคะ ตรงที่เป็นจุดจุดจุดนี้เราสามารถเติม เราสามารถเติมคำศัพท์อื่นๆ นอกจากคำว่า English ที่แปลว่าภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ สมมุติว่าเราจะเติมคำว่า art art นะที่แปลว่าวิชาศิลปะเนาะเราลองเติมคำว่า art มันก็จะเป็น Do you like art? คุณชอบศิลปะไหมก็จะเป็นคำถามคำนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็ถ้าถามว่า do you like จุดๆๆคุณชอบจุดๆๆหรือวิชาจุดๆๆไหม ถ้าหน้าบูดตอบ no หน้ายิ้มตอบ yes yes ก็คือใช่ ฉันชอบ ไม่ชอบหน้าบูดก็คือ no I don't ฉันไม่ชอบ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อแรกเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำเป็นตัวอย่าง ข้อแรกเขาถามว่า Do you like จุดจุดจุดเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาคำศัพท์ตรงนี้ที่เขาให้ตอบมันคือคำว่าอะไร ให้เรามาดูที่รูปภาพข้างหน้านี่ค่ะจากภาพที่เราเห็นเนาะก็จะเป็นลักษณะของหลอดทดลอง เพราะฉะนั้นหลอดทดลองเราก็พอจะรู้แล้วว่าเขาคือคำว่า science science วิชาวิทยาศาสตร์เนาะเราก็เขียนคำว่า science ลงไปตรงนี้นะคะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถดูเนื้อหาในวิดีโอที่คุณครูจัดทำให้ หรือว่าจะสะดวกเปิดดูในหนังสือของเราก็ได้นะคะ หน้าที่ 9 นะคะ หน้าที่ 9 หน้าแรกเลย at school นะคะ เนี่ย มันจะมี นี่เห็นไหม มันจะมีหลอดทดลองอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาคำศัพท์ใต้หนังสือวิทยาศาสตร์ตรงนี้นะคะ ไปเขียนลงในช่องว่างของเรา ไปเติมลงในช่องว่างของเราโอเค เผื่อว่าทุกคนไม่สะดวกที่จะหยุดวิดีโอหรือว่าอะไรยังไงเนาะ เผื่อเวลาเราไปหยุดโน่นนี่นั่นวิดีโอแล้วมันจะเสียเวลาอ่ะ เราก็นำคำว่า science มาเขียนลงตรงช่องว่างหรือตรง blanks ของเรา เติมลงไปเลย S C I E N C E อ่ะ science Do you like science? อ่ะตรงนี้นะคะก็คือเขาฝึกให้เรา เขาต้องการที่จะให้เราฝึกตั้งคำถามนะคะ ฝึกตั้งคำถามด้วยตัวเอง เขาให้ประโยค do you like มาให้เรา แล้วก็ให้เราดูรูปภาพ แล้วก็เลือกคำศัพท์ที่ตรงกับรูปภาพ มาเขียนลงตรง ช่องว่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เราตอบเองด้วยการสังเกตจาก หน้าของคนนี้ ดูซิว่าหน้าเขายิ้มหรือว่าเขาไม่ยิ้ม เราจะเห็นได้ว่าหน้าเขาไม่ยิ้ม ถ้าหน้าไม่ยิ้มเราก็ ตอบ หน้าไม่ยิ้มเราก็ตอบเหมือนหน้าไม่ยิ้มเลย เราก็ no ตรงนี้นะคะ no I don't ไม่ ฉันไม่ชอบ และข้ออื่นๆก็ ทำเช่นเดียวกันนะคะอย่างสมมุติข้อ 2 เนาะ ข้อ 2 ก็ do you เห็นไหมเขามีแค่คำว่า do you ให้เรา แล้วก็ like แล้วก็ คำศัพท์คำว่า อะไรตรงเนี้ย คำว่า art Do you like art คนนี้หน้าบูดอีกแล้ว คนนี้หน้าบูดอีกแล้วก็ตอบ No I don't ก็อย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่า คำถามนะคะ ประโยคคำถามในข้อที่ 3 ข้อที่ 4 และ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 เนาะ มันอาจจะ มองไม่ค่อยชัดนิดนึงเขามีแค่ do ให้เรา แล้วก็ข้างล่างก็คือเว้นไว้เลยทั้งสองอัน ให้คุณครูให้พวกเราสังเกตนะคะ สังเกตว่าคำแรกเขาก็มักจะ อยู่ช่องแรกด้วยกันเห็นไหมคะ เนี่ยมันจะเป็นช่องว่างๆอยู่ do do ช่องนี้ เพราะฉะนั้นช่องนี้ก็ต้องเป็น do แล้วก็ do ประโยคเราลอกเลยค่ะ ลอกลงมาเป็น do you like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  เลย ส่วน กรอบคำสุดท้ายนะคะ ช่องว่างของคำสุดท้าย ให้เราดูว่าข้างหน้ามันเป็นรูปภาพอะไร มันเป็นรูปภาพอะไร แล้วเราก็ไปหาคำศัพท์ใต้รูปภาพพวกนี้มาเติมลงใน คำสุดท้าย พยางค์สุดท้ายในประโยค คำสุดท้ายในประโยคนี้เนาะ แล้วเราก็จะได้ประโยคคำถาม แล้วก็เวลาที่เราจะตอบก็ให้เราสังเกตจากสีหน้าของตัวการ์ตูน ถ้าเขายิ้มเราก็ตอบ yes ถ้าเขาไม่ยิ้มเราก็ตอบ no ประมาณนี้นะคะ พอทำได้เนาะ โอเค ไปทำกันเลย